สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในช่วงแรงค่ะพี่น้องค่ะของมือวันที่ยี่สิบสามค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะแอดพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องค่ะอ่าแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องค่ะอ่าแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรงวดที่ผ่านมาพี่น้องลุยไปแต้มหนึ่งลุดไปแต้มหนึ่งนะพี่น้องเด้อพระอาจารย์เราให้เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นเจ็ดสองนะคะพี่น้องคะเสียดายมากค่ะพี่น้องคะเอามานี้ติดตามคือเก่าค่ะพี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดค่ะมื้อนี้สิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์
เออเชิญพ่อในซีทุกประเทศ
ค่ะ
เวลา
ค่ะ
อะไรจะมนเด้อ
ได้ค่ะ
เขียนเลย
ค่ะ
ติดตั้งการรอคอย
ค่ะ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองติคะ
เออศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
แล้วแล้วก็เลขฝันต่างหากเด้อ
คันละมนอีกสองคู่นะคะ
สองคู่นั่นแหละ
จ้าแล้วก็เลขฝันว่างไหนคะพระอาจารย์
แล้วเราเขียนหนึ่งสองไว้เด้อสอง อ่าเลขเลขฝัน
พระอาจารย์คะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอันนั้นนับคันน้ำมนต์อีกเก้าหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์ห้านะคะ
เออศูนย์ห้า
จ้ะ
หนึ่งสองแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองบ่แม่นเก้าหนึ่งสองแม่นบ่พระอาจารย์คะ
เออกลับด้วยกลับด้วยสองหนึ่งหนึ่งสอง
อ๋ออ๋อค่ะได้ค่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
อันฝันเลขฝัน
จ้า
เลขฝันหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อย <laughs> ค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
เออเขียน ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
จ้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เออแค่นั้นแหละ
พระอาจารย์ฟัน
แล้วเลขเลขโทนี่
ค่ะ
เลขโทนี่ให้ ให้ให้ให้หนึ่งเนอะ
วิ่งหนึ่งนะคะ
เออวิ่งหนึ่ง วิ่งหนึ่งกับเอ่อ
ค่ะ
วิ่งหนึ่งกับศูนย์
วิ่งหนึ่งกับศูนย์ค่ะ
เออเลขตัวนี้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ เลขตัวนี้มี หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
เออหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
เออเลขโชนี่เด้อ
โอ้ค่ะ
เออเลขน้ำมนต์ก็ เอ่อ เก้าหนึ่งสอง
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
แล้วก็ เราก็เขียนสามตัวอีกตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ห้าศูนย์หกเหนียง
ห้าศูนย์หกค่ะ
เออเลขน้ำมนต์
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์หกเออศูนย์หก
ศูนย์
ศูนย์หกศูนย์ห้า
ศูนย์หกค่ะ
เออแค่นั้นแหละ
พระอาจารย์พระอาจารย์ฝันว่าจังไดเนาะนี่ค่ะนี่พระอาจารย์คะ
ฮะ
พระอาจารย์ฝันว่าจังไดคะ
ฝันว่าเงินมาเต็มกุฏิเลยเงินแบงค์ร้อย
โอ้ค่ะพระอาจารย์
เออไอ้ลาซื้อเด้อ
มีแต่แบ่งร้อยติคะพระอาจารย์
เงินมาเต็มกุฏิเลยแบงค์ร้อยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เออแค่นั้นแหละความฝัน
อ๋อ
จะมีแต่แบงค์ร้อยแล้วลง
ค่ะ
ไล่จัดไล่ก็ไล่หนึ่งศูนย์แล้วก็ เอ่อศูนย์ศูนย์นะ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
ค่ะ
เออฝันเล็กเล็กฝัน เออฝันเมื่อกี้ก็ฝันได้ศูนย์เจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดสองเนาะ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
ฮะ
ค่ะ
เออ มันได้เจ็ดหนึ่งมันออกเจ็ดสองว่ะ
ค่ะ
เออซื้อไม่ถูกเลย
ค่ะ
ผิดตัวผิดแต้มเดียว
แม่นค่ะโอ้แต่เสียดายนะคะพระอาจารย์
อ่ะแค่นั้นแหละล่ะ
จ้าพระอาจารย์คะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
เออโชคดีโชคดีซีทั่วประเทศพิจารณาดูเอาเด้อ ซื้อขึ้นซื้อลงบ้าง
ค่ะ
พอดี
ค่ะ
อ่าให้รวบไปเลยให้รวบไปเลย
ค่ะ
ทั้งโซนี่ทั้งเลขฝันนอนลาเนาะ
จ้า
เออโชคดีอ่ะโชคดีเดือนกุมภานี่ก็ให้รวยมันทุกคน ตัวนี้บอกว่า
ค่ะ
หนึ่งมาแน่นอน
หนึ่งมาแน่นอนสวัสดีค่ะ
เออล้านเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะพระอาจารย์
หนึ่งกับศูนย์
ค่ะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ หนึ่งกับศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
อาแค่นี้แหละล่ะโชคดีร่ำรวยทุกคน
ได้ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยรวยไปแล้วล่ะ
จ้าขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะค่ะ
อ่าโชคดีล่ะ อ่าพิจารณาได้ทีเด้อโชคดีอ่าโชคดีไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยต้องงวดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะคันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะคะได้ห้าศูนย์หกค่ะห้าศูนย์หก เก้าหนึ่งสอง ศูนย์ห้าศูนย์หก สองหนึ่งหนึ่งสองนะคะส่วนความฝันของพระอาจารย์เราฝันว่าเห็นเงินแบ่งร้อยเนี่ยพี่น้องเต็มกุฏิเลยค่ะพี่น้องคะเงินแบ่งร้อยเต็มกุฏินะคะก็เลยได้มาเป็นหนึ่งศูนย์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 แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะส่วนน้องกุมารทองโทนี่ให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์งวดนี้น้องบอกว่าหนึ่งกับศูนย์นี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องคะจับคู่กันสิเป็นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งแปดนะคะพี่น้องคะบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะงวดที่ผ่านมานี่พี่น้องพระอาจารย์เราให้เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองแล้วพี่น้องเนาะให้เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสองนะคะก็เลยบ่เข้านะคะพี่น้องคะ อ่าพี่น้องจังใดก็อย่าลืมค่ะแคปหน้าจอได้พี่น้องได้แนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะโอ้ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องถ้ามักถ้าชอบแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมื้อนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะแนวทางรัฐบาลไทยตองงวดมื้อนี้ทั้งเบิดทั้งมวลนะคะมีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องแอก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัส